ทำนายดวงชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา แอดไลน์มาเท่านั้น คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีตุตุลกับชาวลัคนาตุล ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศี ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือน ธันวาคม สองห้าหกหก กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นเดือนแห่งความรักนะ แต่คุณก็ ผิดหวังในความรักมาเยอะ รถไฟชนกันแน่นอนเลย ชาวราศีตุล กับชาวลัคนาตุลในเดือนมกราคมเนี่ย คุณจะมีปัญหารถไฟชนกัน ระหว่างแฟนเก่าและแฟนใหม่ คุณจะมีปัญหารถไฟชนกัน ระหว่างแฟนเก่าและแฟนใหม่ คุณอะตกผลึกทางด้านความคิดแล้วนะ ว่ายิ่งรักมากก็ยิ่งแพ้ แต่คุณอะช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน คุณอะตกผลึกทางความคิดแล้วว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนก็คือมีเงินให้เยอะๆ เงินก้อนใหญ่เงินก้อนเล็ก คุณผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะถึงคุณจะอายุยังไม่เยอะ แต่คุณก็ผ่านประสบการณ์ความรักมาเยอะ สิ่งนี้มันทำให้คุณใจเย็นลง เยือกเย็นลง ในเดือนมกราเนี้ยมันเป็นเดือนแห่งความร้อนแรงและมีเสน่ห์อย่างเหลือล้น มีทั้งคนเด็กกว่าและคนแก่กว่ามา มาลุมมาตุ้มลุมรักคุณ เป็นช่วงที่คุณน่ะมีเสน่ห์ในตัวมากจะมีทั้งคนอายุน้อยกว่าและคนอายุมากกว่า มาสารภาพรัก มาขอความรักกับคุณ จะมีคนอายุน้อยกว่าเนี่ยมาสารภาพรักกับคุณเนี่ย มีหนุ่มน้อยเนี่ยมาสารภาพรักกับคุณ แล้วคุณก็รักเขาด้วย แล้วก็มีแฟนเก่า มีแฟนเก่ามาตามตื้อขอคืนดี มีแฟนใหม่ มีแฟนเก่า มีทั้งคนใหม่และก็คนเก่าเนี่ย เข้ามาทำให้คุณว้าวุ่น แฟนเก่าก็มาตามตื้อขอคืนดี แฟนใหม่ก็หึงหวง เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีเสน่ห์ทางเพศมาก แล้วก็มีตังค์ คุณรู้สึกเหนื่อยกับหลายๆอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะ คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาหลายๆอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต ในเดือน มกราคมเนี้ย คุณต้องระมัดระวังอ่ะ คนอันนี้เป็นไพ่โจรนะ คุณต้องระมัดระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มิจฉาชีพออนไลน์ โจรออนไลน์ มีคนคิดไม่ดีกับคุณอยู่ ให้ระวังคุณจะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันเป็นคนอันเนี้ยมันเป็นโจร เป็นนักฆ่า อันนี้ก็คือคนที่กำลังจมน้ำตาย คุณต้องระมัดระวังคนไม่ดีที่ เข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณ มีคนไม่ดีเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณ ทำให้คุณเนี่ยว้าวุ่น ในเดือนมกราคุณจะต้องระมัดระวังพวกโจร โจรออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย คุณมีเสน่ห์แรงมาก มีคนมามาลุมมาตุ้ม มีหลายคนมาหลงเสน่ห์คุณ มีคนมามาลุมมาตุ้มลุมรักคุณ คุณต้องระวังเรื่องรถไฟชนกัน สำหรับท่านที่มีเมียสองคน ก็ให้ระวังความลับจะแตก สำหรับท่านที่แอบคบ หรือแอบมีแฟนหลายคน แอบมีโลกหลายใบ สำหรับท่านที่แอบมีโลกหลายใบเนี่ย ก็จะความลับแตกนั่นเอง เหมือนคุณนะอาจจะแอบคบผู้หญิงพร้อมกันทีเดียว สี่คนในเดือนมกราเนี่ยก็จะ ความลับแตก ความลับแตกเพราะ รถไฟมันชนกันดังตู้ม เหมือนคุณจะกู้ยืมเงินน่ะ ในเดือนมกราคมเนี่ย เทพเจ้าซอบาจะอำนวยพรให้คุณ ท่านจะสมหวังในความรัก สาวโสดหนุ่มโสด ท่านก็มีดวงจะได้แฟนในเครื่องแบบ คุณอาจจะได้แฟนเป็นทหาร ตำรวจ ให้ระวังปัญหาเก่าๆ จะย้อนกลับมาให้คุณเครียด คุณจะมีความสุขในงานที่ตัวเองทำนะ จะมีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานนานจะติดต่อมา ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ท่านมีดวงจะได้เงินก้อนโตจากการเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดิน ท่านมีดวงจะได้เงินก้อนโตจากการเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดิน หรือถ้าเป็นที่ดินของท่านเองเนี่ย ก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ หากเป็นที่ดินของคุณเองอ่ะ มันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่มาก คุณจะได้ไปงานเลี้ยงนะ ช่วงเดือนมกราเนี่ย คุณจะได้ไปงานเลี้ยง สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ที่ร่ำรวย หากท่านแต่งงานแล้วมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ได้ลูกสาว คุณกำลังมีปัญหากับ แม่ ปัญหากับพ่อบางอย่างอยู่ ความทุกข์ในใจของคุณเนี่ย จะ จบลงเพราะมีคนให้ความเข้าใจ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่ามีใครแกล้ง แต่เป็นที่คุณเนี่ยมีความต้องการ มีความโลภ และคิดไม่ดีกับคนอื่นด้วย ความอิจฉาริษยาเนี่ยมันทำให้คุณอะว้าวุ่นใจ คุณเป็นคนทำงานเก่งนะ แต่เหมือนคุณเนี่ยจะว้าวุ่นใจ ความอิจฉาริษยาเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ย ไม่มีความสุข คุณจะไปอิจฉาคนที่อายุมากกว่าและฐานะดีกว่า คุณจะไปตัวคุณน่ะจะไปอิจฉาคนที่เขารวยกว่า มีเงิน แล้วคุณก็ จะเดือดร้อนเพราะความอิจฉา ความอิจฉาริษยาของคุณน่ะ มันจะเป็นต้นเหตุให้คุณน่ะถูกหลอกเงิน หรือต้องเป็นหนี้ คุณรู้สึกอิจฉาคนที่เขารวย คนที่เขามีเงิน สิ่งเนี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเดือดร้อนตามมา แต่ในเดือนมกราเนี่ยไพ่หมอดูมันขึ้นแล้วนะ ในเดือนมกราเนี่ยคุณมีดวงจะได้ไป ดูดวงกับหมอดูเก่งๆ อันเนี้ยจะเป็นพวกดูลายมือดูโหราศาสตร์ อันเนี้ยก็ดูไพ่หรือไม่ก็ดูหมดเลย ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยคุณจะไปดูดวง อาจจะไปดูโหราศาสตร์ไทย ไปดูลายมือ ไปดูไพ่ทาโร่ ไปดูไพ่ป๊อก คุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินมาลงทุนทำธุรกิจ คุณมีความสนใจเกี่ยวกับธุรกิจการปลูกพืช เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เหมือนคุณน่ะอยากจะทำงานเกี่ยวกับเนี่ย เป็นงานในไร่อ่ะ อยากจะปลูกพืช เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย อะไรสักอย่างของคุณน่ะ แต่คุณมีความอิจฉาริษยาในใจนะ สิ่งเนี้ยมันทำให้ มาย มายของคุณเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันว้าวุ่น มันสับสนน่ะ ความอิจฉาริษยาของคุณน่ะ ความอิจฉาริษยาที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของคุณเนี่ย มันทำให้คุณว้าวุ่น มันก็เหมือนคุณน่ะ เอา ช้อนน่ะ หรือมันก็เหมือนกับคุณเนี่ย กวนน้ำให้ขุ่น เหมือนคุณน่ะ เอาช้อนไปกวน ไปกวนน้ำอ่ะ มันก็ทำให้น้ำมันขุ่น จิตใจของคุณเนี่ย มันเป็น มันเป็นที่ว่าคุณยัง มีความเป็นเด็กในจิตใจค่อนข้างเยอะ คุณเห็นคนอื่นเขามี คุณอยากได้บ้าง คุณเห็นคนอื่นเขารวย คุณอยากรวยบ้าง มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์ คุณเป็นทุกข์เพราะคุณเนี่ย ไปเสพข้อมูลคนรวย ถ้าคุณไม่ หยุด มันก็จะทำให้คุณอะเป็นทุกข์ คุณเป็นทุกข์ก็เกิดมาจากความทุกข์ที่คุณเนี่ยไปรับรู้เรื่องราวของคนที่เขารวยกว่าคุณ คนที่เขาหาเงินได้มากกว่า คนที่เขาโชคดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์เอ๋อยากให้คุณมองคนที่ เดือดร้อน มองคนที่ตกต่ำ มองคนที่แย่กว่าคุณ มองคนที่เกิดมาพิการ มองคน มองคนที่ไม่มีบ้านจะอยู่ คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่คุณน่ะพยายามทำงานเต็มที่แล้ว แต่เจ้านายก็ไม่เห็นหัว เจ้านายของคุณเนี่ยกลับไป มองคนอื่นไม่ให้ความสำคัญกับคุณ คุณเลยมีความรู้สึกโกรธแค้นในใจ คุณมีความแบบเนี่ย มีความว้าวุ่น มีความคับแค้นใจอ่ะ คุณมีความว้าวุ่น มีความสับสน มีความโกรธแค้น มีความอาฆาตพยาบาท คุณรู้สึกคับแค้นใจ คุณมีความรู้สึกคับแค้นใจ คุณรู้สึกอาฆาตพยาบาท คุณรู้สึกว้าวุ่น เพราะมันมีคนมาทำให้คุณโกรธ คุณโกรธเจ้านายที่ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่า คุณโกรธ คุณโกรธเจ้านาย คุณโกรธผู้หลักผู้ใหญ่ คุณโกรธพ่อ คุณโกรธแม่ คุณโกรธพ่อ คุณโกรธผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่า สิ่งเนี้ยมันทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุขและว้าวุ่นตามมา อีกอย่างหนึ่งอ่ะ คุณรู้สึกเบื่อที่สภาพแวดล้อมอ่ะมันไม่ดี คุณอยู่กับคนที่ขี้อิจฉา คุณทำงานร่วมกับคนที่ขี้นินทา คุณทำงานร่วมกับคนที่ขี้อิจฉา มันก็ทำให้คุณเนี่ยขี้นินทา แล้วก็ขี้อิจฉาตาม คุณอยากจะทำงานแบบเป็นดาราแบบละพีอ่ะ ที่ว่าไปอยู่บ้านนอก ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยง เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงไก่ ทำไร่ทำนา คุณฝันถึงชีวิตในชนบทที่ไม่ว้าวุ่น คุณอยากจะทำงานเป็นชาวไร่ชาวนาปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด คุณอยากจะมีชีวิตที่แบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเป็น original อะ เหมือนคุณอยากจะมีความความเป็นเป็นแบบลูกทุ่งหน่อยอะ คุณมีความอิจฉาในใจแล้วคุณรู้ว่าสิ่งนี้มันเกิดจากการที่ว่าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี คุณอยากจะ ordinary ordinary เนี่ยคือคุณอยากจะสัมผัสธรรมชาติอ่ะ คุณอยากจะเลี้ยงควาย อยากจะเลี้ยงวัว อยากจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ อยากจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด อยากจะปลูกพืชผักสวนครัวรอบๆบ้าน คุณอยากจะทำฟาร์มเกษตร อยากจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด อยากจะขุดบ่อเลี้ยงปลา อยากจะปลูกพืชสวนครัว ปลูกมะนาว ปลูกพริก ปลูกกะเพราอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ คุณอยากจะมีชีวิตที่เป็นอิสระ แต่คุณก็ไม่กล้าพอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุล กับชาวลัคนาตุลโชคดี ค่ะ